หน้าตาลาบหมูของเฮาค่ะพี่น้อง ใส่ตับนิดๆนะคะ ใส่ อิหยังก็อันเครื่องเท่าที่เฮามีนะคะพี่น้อง เดี๋ยว เฮาสิมาลาบหมูกันนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หมูของเฮาสาวอุดรได้ ล้วนเตรียมไว้แล้วนะคะ กะสิมีตับหมูนำค่ะพี่น้อง กะสิหมู อันนี้บ่แม่นเฮ็ดขายนะคะ สาวอุดรสิเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้อง นี่ เมนูของเฮามื้อนี้ค่ะ ก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ เครื่องของเฮาก็สิมีหยังบ่หลายเด้พี่น้อง สาวอุดรใส่เพราะว่า หมดบ่มีหยังค่ะ อยู่ร้าน <laughs> มีอยู่ส่ำนี้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นนั่น กระเทียมค่ะ กระเทียม หอมแดงก็หมดนะคะพี่น้อง เอาใส่ตามเฮามีนะคะ อันนี้พริกนะคะ พริกค่ะ เฮาก็ใส่พริกลงไปนะคะพี่น้อง แล้วก็สิอันพริกป่นค่ะ คือลาบบ้านเฮาทั่วไปนั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพริกป่น สาวอุดรสิเฮ็ดกินเองนะคะสิเฮ็ด สาวอุดรบ่กินเผ็ดค่ะเบิ่ง <laughs> สาวอุดรกินเผ็ดค่ะพี่น้องเว้าเล่นซื่อๆแล้วก็สิมีข้าวคั่วนะคะพี่น้องเดี๋ยวสาวอุดรไปเอาข้าวคั่วก่อนค่ะ ข้าวคั่วของเฮานะพี่น้อง สาวอุดรสิบอกวิธีการเก็บให้มันนั่น ให้มันหอมอยู่โดนค่ะนี่ เฮาตำไว้แบบนี้แล้วนะคะพี่น้อง นี่ค่ะเดี๋ยวสาวอุดรสิเอาให้เบิ่ง ค่ะ เฮาตำไว้แบบนี้แล้วนะคะพี่น้อง เฮาเอาเข้าไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะพี่น้องนี่อันนี้สาวอุดรตำมาได้เป็น2 เดือนแล้วนะคะก็ยังกลิ่นหอมอยู่คือเก่าเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาเอาเพิ่นตั้งไว้ทางนอกนี่กลิ่นสิหายสิบ่หอมอันนี้คือเคล็ดลับดีๆนะคะ เอามาแช่ต่อกันค่ะพี่น้องแช่ช่องฟรีซนะคะบ่แม่นตู้เย็นธรรมดาช่องฟรีซค่ะ นี่ค่ะเวลาเฮา มาตักใส่เฮาก็เอาช้อนนั่นอย่าเอาช้อนที่สกปรกจากที่เฮาสิใส่กับอย่างอื่นนะคะ นี่ค่ะสาวอุดรก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะพี่น้องนี่ค่ะ นะคะ กะ ปลาร้าโหน่งของเฮาค่ะขาดบ่ได้นะคะพี่น้องปลาแดกโหน่งๆของเฮาค่ะ หยอดเข้าไปนิดนึงนะคะพี่น้องนี่อย่าเพิ่งใส่หลายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งใส่หลายนะคะ เพราะว่าย่านเพิ่นเค็มนะคะ แล้วก็บักนาวค่ะพี่น้อง กะเคียงลาบของเฮาทั่วไปนั่นล่ะเนาะค่ะ ที่เฮาเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ ผงชูรสของเฮานะคะ เฮา อันนี้ใส่ตามใจชอบของเฮานะพี่น้อง มักหลายเฮาก็ใส่หลาย มักหน่อยเฮาก็ใส่หน่อยค่ะ แล้วแต่ความชอบของเฮาเนาะ นี่ค่ะ ก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะพี่น้อง โอ้ย หอมค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ ลาบนี่ถ้าเฮา อิหยังก็ขาดข้าวคั่วก็บ่เป็นลาบเนาะค่ะ คันเฮาอยากให้ข้าวคั่วเฮาหอมโดนก็เฮ็ดคือสาวอุดรว่านะคะพี่น้อง เฮาก็สิมาซิมเบิ่งก่อนค่ะว่า สาวอุดรสิใส่เปรี้ยวอีกนิดค่ะ อุ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ค่อนข้างที่สิเผ็ดค่ะ แล้วอันสุดท้ายเฮากะใส่หอมลงไปนะคะ ต่างๆ นานาพันธุ์ค่ะ เฮาสิใส่เป็นหอมเหลียงลงไปนำก็ได้นะคะ แต่ว่าสาวอุดรบ่ใส่ค่ะ สาวอุดรใส่เฉพาะอันหอมอันนี่ สาวอุดรก็ว่าพอดีแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ค่ะ หอมๆ ค่ะ หอมข้าวคั่วของเฮาค่ะพี่น้อง เพราะว่าลาบบ้านเฮาคันสิขาดข้าวคั่วก็เป็นไปบ่ได้นะคะ นี่ค่ะ บ่ต้องใส่หยังหลาย ส่ำนี้ก็แซ่บคักแล้วค่ะ ใส่ตามเฮาหาได้เนาะค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งอีกค่ะ หอมคักค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลาบหมูของเฮาค่ะพี่น้อง วันนี้ลาบหมูสู่น้องๆ กินค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันเลยนะคะ มาเบิ่งค่ะ สาวอุดรสิตักให้เบิ่งนะคะพี่น้อง อันนี้ข้าวคั่วของเฮา เฮาเฮ็ดจั่งซี้ไว้แล้ว เฮาก็เอาไปเข้าช่องฟรีซไว้คือเก่านะคะพี่น้อง พี่น้องสิใส่กุบหยังก็ได้ค่ะ ใส่กุบที่มันปิดฝาสนิทนะคะ แต่สาวอุดรมีกุบแบบนี้ สาวอุดรก็ใส่กุบแบบนี้ค่ะ ข้าวคั่วของสาวอุดร สาวอุดรสิบ่ปั่นนะคะพี่น้อง สาวอุดรสิตำเองค่ะ สาวอุดรเป็นคนบ่มักข้าวคั่วปั่นค่ะ สิตำด้วยมือค่ะ เพราะว่าอันสาวอุดรว่าข้าวคั่วปั่นนั่นนะ ถ้าคนอีสานเฮาก็สิฮู้เนาะค่ะ มันแหงแหมพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าอันเฮาตำเองพุ้นสิหอมอยู่โดนเด้บาดนี้ หอมโดน บ่มีแหงค่ะ นี่ค่ะ สาวอุดรก็สิใส่จานนะคะ ใส่ถ้วยของเฮาค่ะพี่น้อง เป็นไงคะหน้าตา นี่ค่ะ ลาบหมูสไตล์บ้านๆ ของสาวอุดรนะคะพี่น้อง ลาบสู่น้องๆ กิน กินบ่ได้เพิ่นก็ต้องกิน กินได้เพิ่นก็ต้องกินค่ะ <laughs> เพราะว่าสาวอุดรก็ได้ลาบเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาลาบหมูของเฮาค่ะพี่น้อง ใส่ตับนิดๆ นะคะ ใส่อิหยังเกาะ อันเครื่องเท่าที่เฮามีนะคะพี่น้อง เพราะว่าสาวอุดรบ่ได้ไปตลาดค่ะมื้อนี้ เอาเครื่องตามที่เฮามีนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็สิได้กินกับข้าวเหนียวที่เฮานึ่งไว้ล่ะค่ะพี่น้อง ครอบครัวสาวอุดรก็สิกินลาบหมูค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ บักเขือกินกับ แรดิชกินกับ หมดเท่านั้น เอาสเต็ก เอาสะตอยมาแลกก็บ่ยอมนะคะ อาหารจานนี้ จั่งใดสาวอุดรขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะพี่น้อง ก่อนสิเริ่มเฮ็ดงานอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวอุดรก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ ซับสไครบ์ กดติดตามให้สาวอุดรคือเก่าแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมคลิปของสาวอุดรแล้วสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้สาวอุดรได้นะคะ สาวอุดรสิเอามาปรับปรุงเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ